อยู่กลางปลอดภัย จะมองข้าม รู้ไหมว่าโลกกว้างมีอันตราย เดินทางไปไหนมาไหนต้องใจเย็นระวังเสมอ โดยเฉพาะเวลาบนท้องถนนโลกโลกกลาง อันตรายจ้องมองอยู่ทุกคืนทุกซอก ที่นั่งนี้และภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านมันเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส ที่นั่งนี้นะภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านมันเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส เห็นบางมา คิดว่าไม่เป็นไร อันตรายแค่เสี้ยววินาทีเป็นชีวิต ลูกเราเป็นสิ่งล้ำค่าดูแลปกป้อง ด้วยความรัก เอาใจใส่ ที่นั่งนี้เป็นภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัยคือลูกน้อยปลอดภัย ที่นั่งนี้คือภัยอย่ามองข้าม ร มรณรงค์ใช้ที่นี้นั่งนิภัย เพื่อเด็กๆของเราปลอดภัยทุกคน อยู่กลางปลอดภัย จะมองข้าม รู้ไหมว่าโลกกว้างมีอันตราย เดินทางไปไหนมาไหนต้องใจเย็นระวังเสมอ โดยเฉพาะเวลาบนท้องถนนโลกโลกกลาง อันตรายจ้องมองอยู่ทุกคืนทุกซอก ที่นั่งนี้นะภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส ที่นั่งนี้นะภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายังต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส เห็นบางมาคิดว่าไม่เป็นไร อันตรายแค่เสี้ยววินาทีเป็นชีวิต ลูกเราเป็นสิ่งล้ำค่าดูแลปกป้อง ด้วยความรักเอาใจใส่ ที่นั่งนี้แต่ภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายังต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัยคือลูกน้อยปลอดภัย ที่นั่งนี้คือภัยอย่ามองข้าม ร่วมรณรงค์ใช้ที่นี้นั่งนี้ภัย เพื่อเด็กๆของเราปลอดภัยทุกคน อยู่กลางปลอดภัย จะมองข้าม รู้ไหมว่าโลกกว้างมีอันตราย เดินทางไปไหนมาไหนต้องใจเย็นระวังเสมอ โดยเฉพาะเวลาบนท้องถนนโลกโลกกลาง อันตรายจ้องมองอยู่ทุกคืนทุกซอก ที่นั่งนิรภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย
สวัสดีครับผมบริราชนะครับ ขายหล่อขายเท่ โอเคครับ ได้ได้โอเคผมกำลังขึ้นไป
อยู่กลางปลอดภัย จะมองข้าม รู้ไหมว่าโลกกว้างมีอันตราย เดินทางไปไหนมาไหนต้องใจเย็นระวังเสมอ โดยเฉพาะเวลาบนท้องถนนโลกโลกกลาง อันตรายจ้องมองอยู่ทุกคืนทุกซอก ที่นั่งนี้นะภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านมาเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส ที่นั่งนี้นะภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านมาเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส เห็นบางมาคิดว่าไม่เป็นไร อันตรายแค่เสี้ยววินาทีเป็นชีวิต ลูกเราเป็นสิ่งล้ำค่าดูแลปกป้อง ด้วยความรักเอาใจใส่ ที่นั่งนี้แต่ภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายังต้องเดินทาง รัดเข็มขัด ให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัยคือลูกน้อยปลอดภัย ที่นั่งนิรภัยอย่ามองข้าม ร่วมรณรงค์ใช้ที่นี้นั่งนิรภัย เพื่อเด็กๆของเราปลอดภัยทุกคน อยู่กลางปลอดภัย จะมองข้าม รู้ไหมว่าโลกกว้างมีอันตราย เดินทางไปไหนมาไหนต้องใจเย็นระวังเสมอ โดยเฉพาะเวลาบนท้องถนนโลกโลกกลาง อันตรายจ้องมองอยู่ทุกคืนทุกซอก ที่นั่งนี้และภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านมันเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส ที่นั่งนี้นะภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย เห็นบางบ้านมันเลยไม่ใส่ใจ ปล่อยลูกนั่งเฉยๆอันตรายเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ลูกอาจจะพลัดพลัดบาดเจ็บสาหัส เห็นบางมาคิดว่าไม่เป็นไร อันตรายแค่เสี้ยววินาทีเป็นชีวิต ลูกเราเป็นสิ่งล้ำค่าดูแลปกป้อง ด้วยความรักเอาใจใส่ ที่นั่งนี้แต่ภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายังต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัยคือลูกน้อยปลอดภัย ที่นั่งนี้คือภัยอย่ามองข้าม ร่ว นอนรงใช้ที่นี้นั่งนิภัย เพื่อเด็กๆของเราปลอดภัยทุกคน อยู่กลางปลอดภัยที่นั่ง จะมองข้าม รู้ไหมว่าโลกกว้างมีอันตราย เดินทางไปไหนมาไหนต้องใจเย็นระวังเสมอ โดยเฉพาะเวลาบนท้องถนนโลกโลกกลาง อันตรายจ้องมองอยู่ทุกคืนทุกซอก ที่นั่งนี้นะภัยสิ่งสำคัญไว้ปกป้อง ลูกน้อยของเรายามต้องเดินทาง รัดเข็มขัดให้แน่นปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าลูกเราปลอดภัย